สวัสดีจ้าสิแกงหน่อไม้ส้ม
สวัส คุณผู้ชมคะตอนนี้
เออ
ยายนะคะยายเม่ง
แกงหน่อไม้ส้ม
กำลังแกง แกงหน่อไม้ส้มค่ะนะ
เออ
ค่ะนี่คือหน่อไม้ส้มนะคะหน่อไม้ดอง คือแกงใส่อะไรคะ แกงใส่อะไรคะ
ใส่แมงละงำ
ใส่แมงละงำค่ะนะ นี่แมงละงำเนี่ยเขาจะเอาไปสอน
เออ เออ
เขาจะเอามาขายค่ะซื้อน้ำเพลิน
เพิ่นเอามาขาย เออ
ค่ะแมงละงำนะคะ
เออ
คือกับแมงมีแมงอะไรบ้างน่ะแมงแมงปกเป๊กมีไหมแมงปกเป๊ก
เออ แมงปุกเป็กแมงละงำ
โอเค
เออ
ค่ะขั้นตอนการแกงก็เอาน้ำเนาะใส่หม้อนิดหน่อยเนาะ ใส่
นี่แมงปุกเป็ก
เอานี่แมงปกเป๊ก
เออ นี่แมงปุกเป็ก
ค่ะนี่ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะนี่แมงปกเป๊กตัวยาวๆนะคะคุณผู้ชม
เออ แมงปุกเป็ก
อืมบางทีก็มีแมงอีอีดด้วยนะแมงอีอีด
เออ แมงอีอิบ
อืม แมงละงำเดี๋ยวตัวใหญ่ๆ
บ่มีมีแมงละงำ
อืมเป็นตะกั่วแซ่บอืม
จ้าเนี่ย
ขั่วก็ได้ป่นก็ได้
ป่นก็ได้
อืมค่ะ
แกงอ่ะ
ค่ะ โอเคน้ำใส่หม้อนิดนึงใส่
เออ
ผักดองเอ้ย
ใส่น้ำ
หน่อไม้ดองแล้วก็ใส่แมงละงำลงไปนะคะ ค่ะดูวิธีแกงของยายค่ะ
อืม
เดี๋ยวรอให้เดือดใช่ไหมคะยาย
อืม
รอให้เดือด
อืม เดี๋ยว
ค่ะเราก็มาเก็บผักหอมนะคะไปใส่ด้วยนะคะคุณผู้ชม ที่สวนหย่อมเรานี่แหละ ค่ะเก็บพอประมาณเนาะ ค่ะโอเค
พอแล้วผักอีตู
แล้วก็ยายก็เก็บ
เออผักอีตู
ผักอีตู่มาด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปทำต่อค่ะ
อืม เอาพริกใส่
ค่ะตอนนี้ยายก็ใส่พริกนะคะ
เออ
พริกแห้ง
ใส่หลายละเผ็ดพริกแห้ง
ไม่ต้องใส่เยอะมากนะเพราะว่า ไอ้หน่อไม้มันเผ็ดอยู่แล้ว โอเค
อ่า ผงชูรส
โอเคชูรสนะคะค่ะ
น้ำปลา ไม่
นี่คือครัว <laughs> หลังบ้านนะคะคุณผู้ชมขออภัยด้วย เป็นแบบว่าไม่ เนี่ยนะมันของเยอะไปหมด เป็นครัวครัวบ้านๆหลังบ้านค่ะ
เดี๋ยว
ยายชอบทำแบบนี้แหละ
ซิม ซิมมันกัน
อ๋อชิมดูเลย
ซิมมันสิ
อืมชิมดูเลยยายชิมดู อืมเป็นไงบ้าง
โอ้ยอร่อยเลยอร่อยอร่อย
อร่อยเลยพะนะ
จ้าอร่อย
ต่อไปคืออะไรคะเนี่ย มีอะไรมั่งมีอะไรมั่ง
นี่ หอม
ต้นหอมใบหอมกับ
หอมผัดผักอีต
ใบอีตูค่ะผักอีตูโอเค
ู เออนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะมีเยอะใส่เยอะมีน้อยใส่น้อยนะคะคุณผู้ชม
ผักอี ตูใส่ หอมใส่
อืม นี่แหละแกง
อ่า
ยอดยอดไม้ส้มใส่ แมงละง่ำ
อ่า
สูตรคุณยายเมง
ใส่แมงอะงำใส่หอมใส่ผักอีตู
ค่ะโอเค เนี่ยพอผักสุกก็ใช้ได้เนาะ
อืม
นี่ ไอ้หน่อไม้ส้มเนี่ยมันเป็นหน่อไม้ที่อ่อนอร่อยมากๆค่ะ ถ้าเกิดมันเค็มมากก็เอาไปล้างน้ำก่อนก็ได้นะคะ
จ้า
ถ้าไม่เค็มก็เออแกงแกงได้เลย
มาเค็มมาได้ล้างน้ำ
เออไม่เค็มไม่ได้ล้างน้ำปะนะ เอาให้เราชิมอีกต่างหากโอเคขอบคุณค่ะ
อืม
อืมร้อนอืม เดี๋ยวรอให้เดือดอีกนิดนึง
อืม
โอเครอให้เดือดอีกนิดนึงมันยังไม่เดือดดี รสชาติโอเคแล้วล่ะ ค่ะนี่ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม
เออเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะก็ขอบคุณคุณยายนะคะ
อืม
ที่มาแกงให้เราดูนะคะว่าการแกงหน่อไม้ส้มใส่พวกแมงแมงอ่ะแมงละงำแมงปกเป๊กเนี่ยทำยังไงบ้างง่ายนิดเดียวแต่มันอร่อยมากๆเลยนะคะมีความมันของนี่แหละแมลงต่างๆนี่แหละ แมงละงำแมงปกเป๊กนี่แหละนะคะแล้วก็ ความเปรี้ยวของหน่อไม้เนี่ยมันเข้ากันได้ดีเลยทีเดียวกินกับข้าวเหนียวร้อนๆคุณผู้ชมเอ้ยแซ่บอีหลี ถ้ามีพวกแมงกีเต่าอะไรก็มาแกงได้นะคะ ค่ะนอกจากนั้นแล้วก็แกงใส่อย่างอื่นได้แกงใส่ไก่นะคะพวกเนี่ย เนี่ยไอ หน่อไม้เนี่ยแกงใส่ไก่เนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะเป็นหน่อไม้ส้มนะคะมาจากภูเขานั่นนะคะเป็นเป็นไม้หน่อไม้ไร่เนาะ อ่อนๆสวยๆนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ การแกงหน่อไม้ส้มใส่ แมงกีเต่าของยายเมงสูตรยายเมงค่ะขอบคุณยายเมงค่ะที่ให้ความรู้กับพวกเรานะคะใครแกงไม่เป็นก็ เอาความรู้นี้ไปไปทำดูนะคะรับรองไม่ผิดไม่ผิดหวังค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่ค่ะ